ถ้าคุณอยากรวยนะ อย่าไปฟังคนที่มีเงินเก็บล้านเดียวครับ ผมจะบอกว่าถ้าเกิดวันนี้คุณต้องไปฟังข้อคิดเทคนิคนะฮะจากคนที่มีเงินเก็บล้านหนึ่งนะ นี่คือวิถีทางที่คนชั้นกลางอยู่ครับ นั่นคือวิถีทางที่เขาใช้วิธีที่เรียกว่า play safe ครับ แต่ถ้าเกิดวันนี้คุณอยากจะอัพตัวเองนะ ให้รวยมากขึ้นเนี่ยคุณต้องเลือก สอง อย่างฮะว่าคุณจะ play small หรือ play big ครับ play small เนี่ยคือคนที่เล่นเกมเล็กครับ คนแบบนี้ส่วนใหญ่จะมีเงินเก็บอยู่ประมาณ หนึ่ง ล้านถึง สิบ ล้านบาท ก็คือค่อยๆทำทีละก้าวเล่นเกมอะไรอย่างเล็กๆฮะ play small เนี่ยก็คือคนที่เล่นเกมเล็กครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะได้เงินอยู่ระหว่าง หนึ่ง ล้านถึง สิบ ล้านบาทครับ คนพวกนี้จะไม่ได้คิดใหญ่เกินตัวฮะส่วนใหญ่จะค่อยๆก้าวไปทีละ step ทีละ step ก็คือคิดเล็กครับแต่คนที่ไปถึงระดับร้อยล้านพันล้านเลยนะฮะหรือบางคนพันล้านเป็นหมื่นล้านเนี่ยคือคนพวกนี้เขาไม่ได้เล่นเกมเล็กครับเขาเล่นเกมใหญ่ฮะเขา play big แล้วก็หลายๆคนเนี่ยเป็นคนที่กล้าเสี่ยงด้วยนะฮะเมื่อก่อนฮะผมบอกคุณว่ามันมีอยู่ สองคำนะฮะก็คือ play to win กับ play not to lose play to win เนี่ยก็คือเล่นเพื่อชนะ play not to lose ก็คือเล่นเพื่อไม่ให้แพ้ครับแต่วันนี้ผมมีศัพท์ใหม่ครับก็คือ play to dominate ก็คือเล่นเพื่อคุมวงการเล่นเพื่อเป็นเบอร์ต้นวงการ แล้วก็เล่นเพื่อเป็นเบอร์หนึ่งในวงการครับเขาเนี่ยจะไม่ได้คิดว่าจะเล่นเพื่อแพ้หรือชนะนะครับแต่เขาจะคิดว่าเขาจะเล่นเพื่อเป็นเบอร์หนึ่งวงการได้ไงฮะเบอร์หนึ่งที่กวาดตลาดทั้งหมดไปได้ครับเนี่ยแหละฮะก็คือวิธีคิดของคนที่ทำธุรกิจได้เกินหลักร้อยล้านพันล้านไปแล้วเนี่ยเขาคิดแบบนี้ครับดังนั้นเวลาคุณฟังคำแนะนำจากใครเนี่ยคุณต้องคิดให้ได้นะว่าคำแนะนำของเขาเนี่ยมัน base จากอะไรฮะมัน base จากความกลัวหรือเปล่า หรือมัน base จากความคิดใหญ่หรือเปล่า ถ้าคุณมั่นใจกับคนคนนี้นะฮะคุณเลือกฟังเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยครับเพราะการที่คุณฟังแล้วจำไปจำมาฮะฟังคนนู้นบ้าง ฟังคนนี้บ้างเนี่ยมันจะทำให้คุณงงฮะเพราะว่าวิธีการที่แต่ละคนแนะนำเนี่ยมันไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือเคล็ดลับฮะของคนคิดใหญ่คนที่ประสบความสำเร็จหลักร้อยล้านขึ้นไปครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยฮะคุณตอบผมหน่อยสิครับว่าคุณเล่นเพื่ออะไรครับ play to win play not to lose หรือว่า play to dominate ครับหากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆ ความรู้แบบนี้นะครับ คุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะคุณสามารถติดตามเราได้ Line at mastertony ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณครับ